ออกอีซูซุสายซิ่งต้องไปพบกับเจ้คนนี้เขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lenso ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้อยู่ที่อีซูซุอึ้งง่วนไต๋แจ้งวัฒนะเป็นไงบ้างเจ้สำหรับคันนี้ก่อนที่จะพาไปดูรถตอนนี้ยอดขายเจ้เป็นไงบ้างสายซิ่ง
ค่ะ เป็นไงบ้าง สายซิ่งเหรอ ปีนี้ก็จะ500 คันแล้ว
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
พูดไม่เล่น พูดไม่เล่น
พูดไม่ได้พูดจริงด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างด้านหลังมาเทาแลมโบเขามาแรงมาก
มาแรง
เป็นไงเจ้สำหรับคันนี้ครับ
คันนี้หล่อจัดล้อใหม่ล่าสุดด้วย
โอ้โห
แปลงหน้ามิวไปอีก
แปลงหน้ามิวไปอีกงบประมาณเท่าไหร่
ใช่ งบประมาณคันนี้เหรอ ให้จบที่135,000แล้วกัน
135,000เฮ้ยถือว่ารวมพร้อมของแต่งนี่มันก็ไม่แพง
รวมพร้อมของแต่งไม่แพงค่ะ ไม่แพง
ได้อะไรบ้างครับแปลงหน้ามิว
แปลงหน้ามิว ไฟแท้เบิกศูนย์ แล้วก็นี่มาแรงสุดแล้วเนี่ย ฝาทรงเอ
ฝาทรงเอของใคร
ของน้ากมลค่ะ
เป็นไงตัวนี้ นอกจากได้ฝาแล้วแปลงหน้าแล้ว
มาดูก่อน สเต็ปรอ
เอ้ย สเต็ป
นี่ กดไปเลยค่ะ หน้า2หลัง4แบบนี้ แล้วก็ล้อใหม่นะ ล้ออะไรนะ
เลนโซ่ 95V ครับตัวนี้จะเป็นล้อ 5 รูครับสายซิ่งทรงก้านจะเป็นตัว V ครับตัวนี้จะเป็นสีดำคาดด้วยสติกเกอร์แดงนะครับสเปคล้อจะเป็นหน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งส่วนสเต็ปยางเป็นไงบ้าง
ยางก็นี่ AD08 ยางยุ่นเลยนะคะ แล้วก็ 265 40 ยางหน้า แล้วก็หลังก็ 275 40 สังเกตนะ 5 รูไม่ล้น
5 รูไม่ล้น
เพราะอะไร แปลงดุมไง
ตัวนี้ตอนแรกอีซูซุเป็น 6 รู
ใช่
แล้วก็แปลงมาเป็น 5 รู
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เรามาดูภายในกันนิดนึง
ภายในก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์มเขียวใสแบบนี้เลยมา
นี่ออกรถไปแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ต้องทำแล้ว พร้อมลั่นเลยเนี่ย
พร้อมลั่นเลย <laughs> อย่างชอบ
ดิฟฟี่ ZD วัดบูนะ มีครบเลยนะคะ แบบนี้เลย
ตัวนี้ท่อ
ท่อก็เป็นท่อเม้งซางนะคะ ออกหน้าเพลาด้วย
เมื่อกี้นิวแอบสตาร์ทเพราะว่ารถคันนี้นิวขยับเองเดี๋ยวเราพาทางบ้านฟังเสียงกันนิดนึง
ไป
ถ้าสมมุติว่าคนอยากได้กล่องแบบพวก ultra boost อะไรอย่างงี้เจ๊สามารถจัดให้ได้ไหม
มาหมด จะไปไหนหนุ่ยเป๋อ
เอ้ย
อ้วนจูเนอร์
เอ้ย
หรือเมงซัง
เอ้ย
บอลบุ๊กมาเลยครับ
โอ้โห
มาพร้อมจัดไป
มาเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึงต้องบอกก่อนว่าถ้าใครติดตาม TikTok เจ้หลายๆคันสเต็ปโบคู่ออกจากศูนย์ก็มีสเต็ปอะไรอีกบ้างนะ
โบคู่ ห้องเครื่อง มีหมด ล่าสุดพี่เมงซื้อรถไปทำเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันนิดนึง โอ้โห เสียงไพเราะ
ไพเราะสนอหู
เสียงดี เบาๆพอเดี๋ยวข้างบ้านด่าพ่อ <laughs> สำหรับใครที่สนใจออกอีซูซุสายซิ่งแบบนี้สามารถติดต่อเจ้ได้ที่ไหนครับ
มาเลยค่ะที่ 0814862751 นะคะ หรืออีซูซุอึ้งง่วนไตนะคะ สาขาแจ้งวัฒนะ ช่องทางการติดต่อก็ TikTok นะคะ ก็พิมพ์เลยค่ะ @เซลปุ้มอีซูซุป้ายแดงนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวไว้ในลิงก์นี้ได้เลยค่ะ ในคลิปนี้จะมีบอกนะ
เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ